เปิดตัว Sony Xperia XZ1 XZ1 Compact และ XA1 Plus นำทัพโดย Xperia XZ มาพร้อมจอ Full HD บวก HDR และ Android 8.0 ตั้งแต่แกะกล่อง ล่าสุดนะครับ ทาง Sony ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ภายในงาน IFA 2017 ณ กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีนะครับ รอบนี้ก็เปิดตัวมาพร้อมกัน 3 รุ่นรวด ได้แก่ Sony Xperia XZ1 XZ1 Compact และ XA1 Plus Sony Xperia XZ1 ก็จะเป็นมือถือเรือธงนะครับ มาพร้อมหน้าจอ Full HD ขนาด 5.2 นิ้ว ชิปเซ็ตใช้ของ Snapdragon 835 ความเร็ว 2.35 GHz RAM ให้มา 4 GB ROM 64 GB รองรับ microSD card กล้องหลัง 19 ล้านพิกเซล f 2.0 กล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องป้องกันน้ำตามมาตรฐาน IP68 มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ มาพร้อมบลูทูธ 5.0 NFC พอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็น USB Type C แล้ว แบตเตอรี่ความจุ 2,700 มิลลิแอมป์และมาพร้อม Android 8.0 Oreo ตั้งแต่แกะกล่องเลย ส่วนรุ่นเล็กนะครับ Sony Xperia XZ1 Compact ตัวนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ Triluminos HD ขนาด 4.6 นิ้ว ความละเอียด HD มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 835 เหมือนกันนะครับ ความเร็ว 2.35 GHz RAM ให้มา 4 GB ROM ให้มา 32 GB รองรับ microSD card กล้องหลัง 19 ล้านพิกเซล f 2.0 กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล เลนส์มุมกว้าง 120 องศา ตัวเครื่องป้องกันน้ำตามมาตรฐาน IP68 มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ มาพร้อมบลูทูธ 5.0 NFC และพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C ด้วย แบตเตอรี่ความจุ 2,700 และมาพร้อม Android 8.0 ตั้งแต่แกะกล่องด้วย รุ่นสุดท้ายนะครับ Sony Xperia XA1 Plus ตัวนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ Full HD ขนาด 5.5 นิ้ว ชิปเซ็ตก็ใช้ของ MediaTek Helio P20 ความเร็ว 2.3 GHz นะครับ แรมให้มา 3 GB ROM 32 GB รองรับ microSD card กล้องหลังให้มาถึง 23 ล้านพิกเซล f 2.0 กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล f 2.0 มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ มาพร้อมบลูทูธ 5.0 NFC พอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C ด้วย แบตเตอรี่ความจุ 3,430 ตัวนี้ก็ยังคงใช้ Android 7.0 นะครับสำหรับราคาทั้ง 3 รุ่นนะครับ Sony Xperia XZ1 เปิดตัวมาด้วยราคา 699.99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 23,200 บาท จะวางขายในวันที่ 19 กันยายน 2560 นะครับ ส่วน Sony Xperia XZ Compact เปิดตัวมาด้วยราคา 599.99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 19,900 บาท จะวางขายในวันที่ 4 ตุลาคม 2560 ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับ Sony Xperia XA1 Plus เปิดตัวมาด้วยราคา 379.99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 12,600 บาท จะวางขายในวันที่ 20 ตุลาคม 2560 สมาร์ทโฟนทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ จะวางขายเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ส่วนประเทศอื่นๆ ยังไม่ทราบนะครับ แต่คาดว่าทาง Sony จะประกาศให้ทราบเร็วๆนี้นะครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบ update ให้ทราบทันที